ท่วมท่วมมันก่อนเลยบ่มีโอกาสได้ลุก เจ้าบ่จุดใส่มันก่อน
หัว หัวได้ไหม
แม่ระวังหัวไหม้เด้อ
ย่านหัว
หัวไหม้ผม
อืมมือเจ็บ
ติดมือ
มื้ออื่นต้องจุดให้เบิด
หอด อืมมือสุดท้าย
อืม
โอ้ไม้จางเหรอวะเออ
อืม
หยังใส่ แต่ว่ามันไม้ไผ่ได้นะ
เอาออกซะ
เอาข้างในเอาอย่างเขี้ยวออกไป
ไม้ไม้ไผ่ หยังไปใส่
เอาอย่างเขี้ยวออกไป
เอาออกจาน เอาออกได้ตีนใหม่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เกี่ยว
มีใหม่มาเคลียร์ออก
เดี๋ยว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 
มันมีถุง
นี่เป็น
อันยางอยู่อั่นบ่จักอันดอก
เป็นตัวยาง เป็นยาง
อืม
หลานน่ะเฮ็ดได้เด้อพูนสูงๆนี่ หือปูดพะนะ
โอ้บ่มีโอกาสได้ติ
สมัยอันนี้แล้วเนาะไม้ไม้ไผ่นี่
แม่น
บ่เป็นหยังดอก จะขอให้ไหมต้นกล้วยหมด
เคลียร์ออกเอามือมาเคลียร์ออก
เอามือเขี่ยออก
นั่นดำๆมันยัง
อืม เด้
เคลียร์ออกนะ
เอามือเขี่ยออกมือเขี่ยออก
ออกเด้อ
เคลียร์ลงดิน
เสียดายว่ะ
ปึ๊บ
น้ำ
นั่น
ดินก็มีแต่น้ำกับดิน เหยียบเดี๋ยว เคลียร์ลง
ต้นเทสเทสถ้าถ้าต้นนี้สวยไว้น้องพลอยนะ
ต้นอะไร
ต้นเนี่ยต้นใต้เนี่ย
สวย สวยงาม
สวยไหม
สวยค่ะ แม่ไม้ทำก็เลยไปสวย
ยางบ่เนี่ย
ใช่เห็นรูปมันพิมพ์ได้ได้ทำนองเขียนบ้าง
อ่า ทำนอง <laughs> ไม่ทำ
คือบ่แม่นยางเนาะ
พอแล้วหนังพิมพ์บ่มักกล้อง ยัง
พอพอเสร็จแล้วแล้วก็
ปีหน้าก็พูดแล้วล่ะเนี่ย
แม่แม่
ได้เฮ็ดใหม่น่ะปีหน้า
อันเนี้ย
แม่
อืม
สมัยแล้วก็ แม่ ได้เพราะเขาเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวไม่คุ้มเดี๋ยวเขาไปปลูกกล้วยกับแม่แม่นะ
อืมเอาไป
กล้วยกับอ้อย
กับอ้อย
อ้อยมันเออใกล้ๆน้ำ ที่น้ำลงใกล้ๆสปริงเกอร์สวัสดิ์
ดีถ้วยแก้วอุ้ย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 
อ้อยมันมักน้ำด้วยอ้อย
ให้พลอยเบิ่งต้นกล้วยข้างล่าง
เออต้องใกล้ๆน้ำ
อยู่ข้าง
เบิ่งตัวเบิ่งต้นกล้วยข้างล่างอะนะต้นกล้วยข้างล่าง
บ่ มันใหม่สิ
อืม
อืม
ทำไมเนาะ
เคลียร์ออก
บ่ไหม้ดอกเพิ่นน่ะดับแล้ว
อันนี้
กล้วย
เออ
หวย
ท้อน
ไปยัง
แก้ว
กล้วยท้อน
โอ้ระวังระเบิดเด้อ
เออ มีน้ำ
แก้วอะ ฝนตกเนาะ
อ้อ อ้อยไอ้ได้ต้นอ้อยต้นใหญ่อยู่เฮ้ย
มันไก่น้ำงามอยู่กับน้ำ
ที่อุดมสมบูรณ์นี่เนี่ยฮะ
น้ำย่อยใส่ติ
ใช่
ไอ้ได้ที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย
ปลูกอยู่ใกล้น้ำนั่นแหล้ว
ก็ใกล้ๆกับสปริงเกอร์
อยู่กับอ่างเลยน้ำ อ่างน้ำนี่
ประจำเลยไม่ได้
อันไหนที่คุณพ่อที่ไปปลูกแถวๆที่ ไอ้อังนะไอ้ใกล้ๆสปริงเกอร์
ยามบุญยามเพิ่นเฮ็ดบุญกฐินก็เอาของฉัน